ไหนไหนอีก
ถ่ายต่อ นี่ อันนี้ก็สวย อันนี้ อันนี้เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวหาอับใส่สวย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออก เอาอันเล็กๆ เอาไอ้ที่มันนี้ใส่นี้ นี่อันนี้ล่ะ
ถ้ามันเกิดรักษาไม่ทันหรือผิดพลาดอะไรขึ้นมา คุณแม่อาจจะตายได้เลยนะป้า ที่นี่มีทั้งหมูวิเชียร
อืม มัน มันนิ่มแล้วอ่ะ ทุเรียนมันจะหมดแล้วอ่ะ
อืมหมดแล้วไม่มีแล้ว
มันไม่รู้อาการของมัน ก็เลยรักษาไม่ทัน
บุ๋มต้องเอามีด เอามีดแซะ อ่าเอามีดแซะ
คุณหนูลองคิดใหม่อีกทีนะเจ้าคะ
อืม
นี่เป็นทางเดียวที่จะรักษาคุณไพลินให้หาย แล้วก็กลับมาปกติเหมือนเดิมนะเจ้าคะ
อืม แซะไปเลย
ฉันทำไม่ได้จริงๆ
ยังไม่พ้น
หาทางที่รักษาคุณแม่ได้ปลอดภัยกว่านี้
ยังไม่พ้น
ป้าเอายุงไปทำลายทิ้งซะ ไม่งั้นมันจะกัด
ทำไมไม่เข้างัดใส่กระปุก
เขาไม่แกะให้
เหรอ
อืม
โอ้โหแม่งเล่นตัวขนาดนั้นจ้ะ
เขาไม่มีใครแกะให้ญี่ปุ่นไปซื้อก็จะพูดภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่นเลย
เหรอ
บอกญี่ปุ่นกินวันไหน today eat หรือ tomorrow tomorrow eat ตรงนี้อย่างเงี้ย
อืม อือหือเอาเนี่ยเหลืออีกเนี่ยดูภูนี่ก็ที่ภูภูที่เอาไว้นั่นเอาไว้นั่นก่อนไม่จะหาแต่อับสวยๆใส่ อืม นี่ก็สวยสวยเดี๋ยวเอาเอาเอาใส่อับ
นี่อีกอันหนึ่ง
ไหน โอ้ เอามาสิ เอามาถ่ายรูป โอ้นี่ก็สวย
อืมอร่อย
นี่ก็สวย นี่ก็สวย
นี่เก็บก่อน
เอานั้นออกมาสิ
เดี๋ยว
น่าอยู่ในถุงอีกอันอีกกี่อันอ่ะในถุงอีกกี่ภูน่ะสองพัน
อันหนึ่ง
กินเลยมีเงินกินไม่มีเงินกินแล้ว ไปมองหน้าเขาทรมาน แม่จะกินได้หลายวันอยู่ไหนอันเนี้ย เออ อันนี้ก็โอเค มีดมันไม่คม ร้อยเจ็ดสิบแป้งไม่ปาดให้อีกต่างหาก ดีนะว่ามันปาดให้อย่างนี้ให้ โอเคนะ เดี๋ยวใส่อับ เดี๋ยวพวกสวยๆนี้ใส่อับไว้ อืม เยอะแยะ โอ้ย เต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่โจรนี่ ไม่ใช่โจรอะไรเองเจ้าค่ะคุณไพลินอะไรเอง
อือหือ